ครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับ มื้อนี้พาเข้าครัวอีกแล้วครับ บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ เลาะอยู่ในครัวนี่ล่ะ <laughs> ทำมาหากินเอา มื้อนี้สิพามา ตำแตงครับ ตำแตงสูตรหนุ่มเมืองชลนี่ล่ะง่ายๆนี่ล่ะ ตำแตงกับหยัง ยังถาเบิ่งครับ ใส่ลงไปเลย ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ตำแตงสูตรหนุ่มเมืองชลนี่ใส่ต้นหอมเอ้ยใส่หัวหอมครับ มันบ่มีต้นหอม เดี๋ยวขออนุญาตปอกหอมก่อน มาครับ เรียบร้อยแล้ว กับการแตงก่อน แบบบานๆเลยเนาะครับเนาะ ตำแบบบานๆบ่ต้อง พิธีรีตอง ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย พี่มันลูกทุ่ง นอนกลางทุ่งกินแน่ หนุ่มเมืองชลร้องเพลงได้บ่นี่ ฝนสิตกบ่ ครับ ตำแตงแบบลูกทุ่ง โอ้แตงกระซุกเลยครับ แตงไปซื้อตลาด มันแตงอ่อนดอกแตงสุก ครับ แบบ บานๆเลย สุกเบิดเดี๋ยวมาแตงโอ้ เอาเบิดบ่ได้ครับ ใส่ต้นหอมเฮ้ยหัวหอมครับ แจ่วด้วยครับ สู้ลูกทุ่งลูกทุ่ง อีสานบ้านเฮาดั้งเดิม หนุ่มเมืองชลคนอีสานก็ต้องเฮ็ดอาหารสูตรอีสานอีสานเนาะ เครือเทศทุ่งเก่านี่แหละครับ ทุ่งซื้อมาเมื่อก่อนนี่ครับ จัดไป มะเขือเทศ ด่างสดๆเลยครับมือก็เปียกๆอยู่นี่ น้ำมีหย่อยสุสะอยู่ ผงนัวลงไปครับใส่ได้เสียบร้ายเลยนี่ ใส่ได้ผมโดน โอ้โหโมเมน จับขวดพิษครับ ใส่เลยเนี่ยเปิดมัน เขย่าก่อนดื่ม ครับ ปลาเสียบ กะปลาเพิ่นนั่นละ สื่อเพิ่นครับปลานมส่วนบริเฮ็ด ใส่สองสอนก็พออย่ามันเค็ม เค็มแล้วกินบ่ได้ ใส่หยังแน่เลยพี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะ ซ้ำนี่ครับ เอาหลายอย่างหลายมันสิ เค็ม เรียบร้อยครับอย่าย่อได้ตำแตงมันสิ เดี๋ยว ซีมึงก่อนครับแซ่บบ่ ฝีมือบ่เคยตกเลยครับ ผู้แซ่บ แซ่บครับ ฝีมือหนุ่มเมืองชลบ่เคยตก เอา เสียแดกอะจังหวะนี้มันก็ต้องมาเลยครับ ฟังเสียงขวดโคกกับเป็นตาแสบเลยครับ 3 2 1 จุย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขออนุญาต หาส่วนผสมก่อนครับ ตะเอนี่ไงนี่ไงเสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับ ครับนี่ล่ะเมนูเร่งด่วนหนุ่มเมืองชลเอาอีกแล้วจัดอีกแล้ว ตำแตงครับ ตำแตงเผ็ดๆกับต้มไข่ง่ายๆเมนูหา ง่ายๆ งานเด่งครับก็เลยบ่มีเวลาออกไปหายังอยู่ยังกินเอานี้ละ เอาตามสบายแล้วมาพี่น้องกินข้าวนำกัน ครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ตำมักแตง ต้มไข่ครับ ขอบคุณครับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมผู้ที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณทุกซับทุกไหลเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับหิวข้าวแล้วครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ